สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคน คุณครูชื่อกิติยาแปลกไทยสงฆ์หรือครูจอย ครูจอยสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 หน่วยที่ 6 เส้นขนาน ในชั่วโมงที่ 20 นะคะ เรื่องการสร้างเส้นตรงให้ขนานกับเส้นตรงที่กำหนดให้ โดยใช้ความรู้เกี่ยวกับมุมแย้ง มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดกัน ให้รวมกันได้ 180 องศานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปทราบจุดประสงค์การเรียนรู้ที่เราจะเรียนรู้ในชั่วโมงนี้ ก่อนที่จะไปดูเนื้อหาต่อได้เลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ที่จะเรียนรู้ในชั่วโมงนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 ข้อ ข้อที่ 1 รู้และเข้าใจขั้นตอนการสร้างเส้นขนาน โดยสร้างมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ให้รวมกันได้ 180 องศา ข้อที่ 2 สร้างเส้นขนานโดยสร้างมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง ให้รวมกันได้ 180 องศาได้ และข้อที่ 3 มีวินัยใฝ่เรียนรู้มุ่งมั่นในการทำงาน ทั้ง 3 ข้อนี้นะคะ คือรายละเอียดจุดประสงค์การเรียนรู้ที่จะเรียนรู้ในชั่วโมงนี้ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาที่จะเรียนในชั่วโมงนี้กันต่อได้เลยค่ะ เรื่องการสร้างเส้นตรงให้ขนานกับเส้นตรงที่กำหนดให้โดยใช้ความรู้เกี่ยวกับมุมภายในที่มีอยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางให้รวมกันได้ 180 องศา จุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถสร้างเส้นตรงให้ขนานกัน โดยใช้ความรู้เกี่ยวกับมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางรวมกันได้ 180 องศา ทบทวนเส้นขนาน กำหนดเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD และมีเส้นตรง RS เป็นเส้นตัดขวาง จากรูปนะคะกำหนดให้เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD มีเส้นตรง RS เป็นเส้นตัดขวาง คำถามคือขนาดของมุมใดบ้างที่รวมกันได้ 180 องศา เพราะเหตุใด จะเห็นได้ว่าเราสามารถตอบได้เลยว่ามุม 1 กับมุม 2 เพราะมุม 1 กับมุม 2 นำมารวมกันก็จะได้เท่ากับ 180 องศา เพราะว่านำมารวมกันแล้วได้เส้นตรงนั่นเอง ต่อด้วยมุม 3 กับมุม 4 มุม 3 กับมุม 4 นำมารวมกันแล้วได้ 180 องศา หรือเป็นเส้นตรงนั่นเองค่ะ คำถามต่อไป ถ้ากำหนดให้มุม 4 มีขนาด 70 องศา เพราะฉะนั้นมุม 2 จะมีขนาดกี่องศา จะเห็นได้ว่ามุม 4 กับมุม 2 ถ้านำมารวมกันจะได้ 180 องศานะคะ เพราะฉะนั้นจะตอบได้เลยว่ามุม 2 มีขนาด 110 องศา เพราะว่ามุม 4 มีขนาด 70 องศา นำ 70 บวก 110 ก็เท่ากับ 180 องศา เป็นเส้นตรงนั่นเองค่ะ กิจกรรม สร้างเส้นขนานโดยใช้ความรู้เกี่ยวกับมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางรวมกันได้ 180 องศา ข้อที่ 1 ให้นักเรียนสร้างเส้นตรงให้ผ่านจุดคอและขนานกับเส้นตรงกข เดี๋ยวเราไปร่วมกันสร้างได้เลยค่ะ จากรูปเมื่อสักครู่นะคะ เราก็นำมาสร้างมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางเป็นมุมฉาก เช่น ลากส่วนของเส้นตรงคจ เห็นไหมคะ ลากส่วนของเส้นตรงคจ ตั้งฉากกับเส้นตรงกขที่จุดค สร้างมุมจคงให้เป็นมุมฉาก แล้วลากเส้นตรงรอลอผ่านจุดคและจุดง จะได้เส้นตรงรอรอผ่านแล้วก็จุดคและ เส้นตรงรอรอขนานกับเส้นตรงกขเห็นไหมคะ ต่อด้วยเรื่องสร้างเส้นขนานโดยการสร้างมุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางไม่เป็นมุมฉากและรวมกันได้ 180 องศา จากโจทย์ข้อที่ 1 ให้สร้างเส้นตรงผ่านจุดคอและขนานกับเส้นตรงกขก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้สร้างเส้นตรง เห็นไหมคะ เส้นตรง ที่ผ่านจุดคอ และขนานกับเส้นตรงกข ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นั่นเอง ต่อด้วยข้อที่ 2 ข้อที่ 2 สร้างเส้นตรงให้ผ่านจุดลอและขนานกับเส้นตรงกรนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นี่เอง คือ ผ่านจุดลอและขนานกับเส้นตรงกร.
สรุปได้ว่า สร้างเส้นตรงเส้นหนึ่ง แล้วกำหนดจุดหนึ่งจุด ที่ไม่อยู่บนเส้นตรงเส้นนั้น ลากเส้นผ่านจุดที่กำหนดให้ และตัดกับเส้นตรงเส้นหนึ่ง วัดขนาดของมุมที่เกิดจากการตัดกันของเส้นตรงทั้งสองเส้น โดยวัดขนาดของมุมที่อยู่ใกล้ที่จุดกำหนดให้มากที่สุดแล้ว ใช้ความรู้เกี่ยวกับมุมภายในบนเส้นตัด แล้วรวมกันได้ 180 องศานะคะ มาช่วยกันสร้างเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งให้ขนานกับเส้นตรงที่กำหนดไว้ค่ะ สรุปบทเรียน สรุปบทเรียนในเรื่องการสร้างเส้นตรงให้ขนานกับเส้นตรงที่กำหนดให้โดยใช้ความรู้เกี่ยวกับมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางให้รวมกันได้ 180 องศา สร้างโดยใช้ความรู้มุมภายในบนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนั่นเองค่ะ การสร้างเส้นตรงให้ขนานกับเส้นตรงที่กำหนดให้โดยใช้ความรู้เกี่ยวกับมุมแย้งนะคะ ประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้เพื่อให้นักเรียนสามารถสร้างเส้นตรงให้ขนานกันโดยใช้ความรู้เกี่ยวกับมุมแย้ง ทบทวนเส้นขนานโดยพิจารณามุมแย้ง จากรูปนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนพิจารณากำหนดให้เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD มีเส้นตรง CR และเส้นตรง DR เป็นเส้นตัดขวาง คำถามที่คุณครูจะฝากให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้านนะคะ มุมแย้งคู่ใดมีขนาดเท่ากันบ้างนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาแล้วก็หาคำตอบมาให้คุณครูด้วยนะคะ จากรูปภาพนะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนร่วมกันพิจารณาว่า เส้นตรงกขขนานกับเส้นตรงคงหรือไม่เพราะเหตุใดนะคะ จากรูปภาพแล้วเราจะเห็นได้ว่า เส้นตรงกข จะขนานกับเส้นตรงคงนะคะ เนื่องจากกำหนดให้เส้นตรงสวตัดกับเส้นตรงกข ที่จุดจและตัดเส้นตรงคงที่จุดช ถ้าขนาดของมุม1เท่ากับขนาดของมุม2ก็จะเห็นได้ว่า มุม2และตรงข้ามกับมุม2ก็จะมีขนาดเท่ากับ180 องศานะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเป็นเส้นตรง มันจะเป็นมุมแย้งที่สามารถบ่งบอกได้ว่า เส้นตรงกขขนานกับเส้นตรงคงนั่นเองค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แบบฝึกหัดที่ 5.10 เนาะอย่าเรียก 5.10 นะครับ 5.10 เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาเจอกันกับรายการ Dobby Center เนาะแล้วก็คลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการสร้างเส้นตรงตามข้อกำหนดนะครับโดยใช้สมบัติของเส้นขนานเกี่ยวกับมุมแย้ง พอเราเห็นคำว่ามุมแย้งปุ๊บสบายใจแล้วคราวก่อนแบบฝึกหัดที่ 5.9 เราต้องพยายามคิดว่ามุมภายในรวมกันเนี่ยต้องได้180ถ้าเกิดเรารู้มุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งจะเป็นเท่าไหร่ก็ต้องเอา180มาลบแต่คราวนี้ถ้าเกิดเราจะสร้างรูป เส้นขนาน2เส้นเนี่ยนะ ที่มันขนานกันเนี่ย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้แล้วว่าต้องเอา180มาลบแล้วก็จะได้รู้ว่าเดี๋ยวมันจะต้องเท่าไหร่อะไรเงี้ยไม่ต้องคราวนี้ เราแค่มองว่าถ้ามีเส้นมาตัดชึบ ตรงนี้เท่าไหร่ อีกด้านตรงข้ามตรงเนี้ยเท่ากัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมอยากให้น้องๆ มองสักเล็กสักน้อยนะครับน้องๆก็จะเห็นว่าแบบฝึกหัดอันนี้ง่ายง่ายกว่าอันที่แล้วอีกทั้งที่อันที่แล้วมาก่อนนะแต่นี้ง่ายกว่า <laughs> โอเค อ่ะงั้นเรามาดูกันครับ ข้อที่1ครับสร้าง CD ให้ผ่านจุด E และขนานกับ AB เนาะ สร้าง CD ให้ผ่านจุด E แล้วก็ขนานกับ AB คือต้องผ่านต้องหน้าตาเป็นเส้นๆประมาณนี้ประมาณนี้ สิ่งที่เราต้องทำก็ถ้าเกิดเขาอยากให้ใช้มุมแย้งเราก็ลองใช้มุมแย้งดูนะครับ ผมจะลองลากเส้นนี้ดูนะครับ แล้วก็ลองวัดมุมดูวัดมุมที่ B นะวัดมุมที่ B นะเพราะมันเกิดมุมที่ B นะครับ โอเคผมเคยสอนการไหลแล้วนะวิธีการไหลนะครับ ตรงนี้เป็น40องศาพอดีใช่ปะเนี่ย40องศาพอดีปะ พอดีเนาะตัว E อยู่40องศาพอดีเนาะจุดอยู่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมเห็นไหมครับ พอดีเนาะถ้ามันพอดีอย่างนี้ หมายความว่าองศาตรงนี้ก็คือ40ถ้าตรงนี้40หมายความว่าตรงไหนจะ40ด้วย ตรงนี้ก็จะ40ด้วย ง่ายไหม ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นที่เหลือแค่วัดตรงนี้ให้ได้40ตรง E เนี่ยโดยที่ให้เส้นประตรงนี้เป็น0เป็น0นะ ปึ๊บตัดทับลงที่ E 0อยู่บนเส้นประ0อยู่นี่ปะ0อยู่นี่เนาะพอ0อยู่นี่ปุ๊บแล้วก็นับไปให้ได้40 10 20 30 40 40อยู่นี้ปึ๊บ ภาพ ขีด รอไว้ตรงนี้เราจะได้รู้ว่าเดี๋ยวเราต้องลากเนาะ โอเคแล้วเราก็ลากนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นจริงแล้วนะไม่ต้องเป็นเส้นประแล้วนะครับ โดยที่เราได้เส้นจริงแบบนี้แล้วเนาะ เขาให้สร้างเป็น CD ก็ต้องมี C และ D ประกอบอยู่นะครับ โอเคไหม โอเคไหมครับ ไม่ยากเนาะไม่ยากเรามาดู ถัดไปครับเขาบอกว่าสร้าง DE ให้ผ่านจุด K และขนานกับ GH นะครับ GH ตัวนี้เป็น G ตัวนี้เป็น H นะครับเพราะฉะนั้น เราก็แค่เลือกเส้นสักเส้นหนึ่งอะลาก สมมุติว่าผมจะเลือกอันไหนดีอะผมเลือกอันนี้แล้วกัน จริงๆน้องๆจะเลือกอันไหนก็ได้นะหรือว่าไม่ต้องเลือกบนจุดนี้เลยก็ได้เลือกสักอันหนึ่งอะเอาที่ชอบ เอาที่ชอบอันไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้นะครับแล้วก็วัดให้เหมือนกับที่พี่วัดอะ ทีนี้พออย่างนี้เสร็จแล้วน้องๆก็ต้อง วัดอีกรอบหนึ่งเนาะว่าตรง h ตรงนี้เท่าไหร่ตรง h ตรงนี้เท่าไหร่นะครับเราก็วัดไป ให้0อยู่บน จริงๆอยู่บนไอ้นั่นก็ได้นะ50พอดีไหม50พอดีไหมครับเนี่ยจุดอยู่นี่นะ จุดอยู่นี่เห็นปะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย จุดอยู่นี่หมายความว่ามัน50พอดีถ้ามัน50พอดีเราก็เอาลากมาที่50 50พอดี ถ้าตรงนี้50หมายความว่าด้านตรงข้ามของมันก็ต้อง50ด้วยถูกไหม ปึ๊บ ด้านตรงข้ามตรงนี้แหละที่เราเรียกมันว่ามุม แย้งมุมแย้งนะครับดังนั้นต้องวัดอีกครั้งหนึ่งให้ได้50นะครับโดยที่0อยู่บน 0อยู่บนเส้นประนะครับ0อยู่บนเส้นประนั่นเองอ่ะโอเค K อยู่ตรงจุดนะ K อยู่ตรงจุด0อยู่บนเส้นประนะครับอย่าลืมนะ วัดให้ได้เท่าไหร่นะ วัดให้ได้40นะครับอ่ะ40ตรงนี้0อยู่บนเส้นประแสดงว่าเอาเลือกวงนอกหรือวงใน วงนอกนะครับก็คือ0 10 20 30 40ดังนั้นเราก็ขีดตรงนี้ไว้ เป็นตัว mark นะครับแล้วก็ เฮ้ย40ที่ไหนเรามัน50ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ50ขอโทษครับขอโทษ งั้นเดี๋ยวอันนี้ผมวัดใหม่นะวัดใหม่นะให้ได้50นะครับ มึนกับข้อเมื่อกี้แน่เลย วันนี้อัดหลายคลิปอยู่นะครับ ตัวนี้เป็น50อยู่นี่50อยู่นี่ ดังนั้นเราก็แค่ลากเส้นนะครับจากจุดนี้ไปยังจุด50ตรงนั้นเนาะ จริงๆ ถ้าเกิดมันผิดเนี่ยน้องๆสามารถที่จะเช็คได้เลยเพราะว่ามันจะเบี้ยว <laughs> มันจะเบี้ยวนะครับ มันจะเบี้ยวเนาะ ทีนี้จุดที่เราต้องสร้างเนี่ยก็คือ DE ถูกไหมครับ ดังนั้นเราก็เอา D ไว้ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ E ไว้สักที่หนึ่งตรงนี้ก็ได้ นะครับ ตรงนี้ก็ได้เนาะ ก็จะเห็นนะครับว่ามุมตรงข้ามกันก็ทำอย่างนี้ได้เหมือนกัน ก็จะเป็น 50 กับ 50 นะครับ ข้อถัดไป DE ให้ผ่านจุด L และขนานกับ MN นะครับ DE ให้ผ่านจุดให้ผ่าน <laughs> ไอ้วันนี้พูดผิดเยอะจัง พอกลับมาอยู่ใต้แล้วก็เนี่ยไม่ค่อยได้พูดกลางเท่าไหร่ สร้าง DE ให้ผ่านจุด L และขนานกับ MN นะครับ ต้องผ่านจุด L นะ และขนานกับ MN นะครับ วิธีการลองดึงเส้นอะไรสักเส้นหนึ่งผมสมมติว่าผมเลือกเส้น M ตัวนี้เนาะ ML นะ สมมติว่าผมสร้าง ML ผมก็ต้องวัดว่ามันห่างออกไปเนี่ยกี่องศา ออกไปกี่องศานะครับ โดยที่เราก็จะวัดตรงจุด M ปุ๊บ เริ่มนับที่ 0 เนาะ 0 นะ เริ่มนับที่ 0 ตลอดนะ 0 10 20 30 30 พอดีเนาะ ดังนั้นตัวนี้ก็คือ 30 องศา ดังนั้นด้านตรงข้ามก็เลยต้องเป็นยังไงด้วยครับ 30 องศาด้วยเนาะ 30 องศาด้วยนะครับ โอเค โอ้ว่าแล้วทำไมถึงไม่ค่อยสว่าง <laughs> โอเค ลืมเปิดแฟลชนี่เองนะครับ โอเค ดังนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องวัดอีกรอบนึงนะครับ ให้ได้ 30 องศาเนาะ วัดอีกรอบนึงให้ได้ 30 องศานะครับ ก็ต้อง ดูตรงนี้เป็นเส้นประเมื่อกี้ใช่ปะเส้นประจะเริ่มที่ 0 เนาะ 0 10 20 30 30 อยู่นี่เนาะ 30 อยู่นี่ก็ต้องขีดตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องเอาจุด 2 จุดตรงนี้นะครับ จุด 2 จุดตรงนี้เนาะ มาขีดให้มันตรงกันนะครับ ขีดให้มันตรงกัน แล้วก็จะเกิดเส้นอีกเส้นหนึ่งเนาะ โดยเส้นใหม่นี้เราจะต้องตั้งชื่อว่า DE ถูกไหมครับ ก็คือต้องมี D เป็นตัวประกอบตัวหนึ่ง แล้วก็มี E อีกตัวหนึ่งที่ เป็นส่วนหนึ่งของมันนะครับ หรือว่ามันผ่านนั่นแหละ หรือมันผ่าน โอเคไหมครับ ตัวนี้เป็น DE นะครับ MN เนาะ ข้อที่ 4 ถ้าเกิดเราทำข้อก่อนๆได้ ข้อนี้ข้อที่ 4 ก็ไม่ยากเลยเนาะ ไม่ยากเลยนะครับ เราจะเห็น MN ที่เขาให้สร้างต้องผ่านจุด R จุด R อยู่นี่นะครับ แสดงว่าเส้นต้องเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้ แต่เราจะวัดยังไงให้มันตรงล่ะ เราจะทำยังไงให้มันตรงล่ะ เขาบอกว่าและขนานกับ PQ อันนี้ P อันนี้ G ใน Q อะ <laughs> โจทย์ผิดอีกแล้วนะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นตัว Q เนาะ นี่ตัวนี้อาจจะเป็นตัว Q นะครับ โจทย์น่าจะผิดนะครับ โอเค ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเลือกสักจุดหนึ่ง สมมติว่าผมเลือกจุดนี้ละกัน ผมสร้าง P มาต่อกับ P มาต่อกับ R เนาะ ผมก็จะสร้างเส้นประ P มาต่อกับ R ในการที่ผมสร้างเส้นประ P มาต่อกับ R อย่างนี้เนี่ย ผมก็ต้องวัดองศาของมันเนาะ ว่าองศาของเส้นประเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ปึ๊บ โอ้โห วัดยากนะเนี่ย งั้นถ้าผมเลือกอีกเส้นหนึ่งล่ะ จะวัดง่ายขึ้นไหมลองดู อีกเส้นหนึ่งวัดง่ายนะครับ อีกเส้นหนึ่งจะ 40 พอดี อีกเส้นหนึ่งจะ 40 พอดี เห็นปะ เนี่ย จะ 40 พอดีนะครับ ก็คือจุดอยู่ตรงนี้ จุดอยู่ตรง 40 พอดีนะครับ ดังนั้นผมเลือกเส้นนี้ดีกว่า อันนี้จะ 40 งั้นเส้นนี้ผมไม่เอาแล้วนะ ผมไม่เอาเลยนะ ถ้าตรงนี้ 40 ไอ้ด้านตรงข้ามของมันก็ต้องเป็น 40 ด้วยเหมือนกันนะครับ แสดงว่าผมต้องวัดอีกรอบนึงให้ได้ 40 ถูกไหม ปึ๊บ ก็วัดให้ได้ 40 อ่ะฮะ 40 ต้องเริ่มนับที่ 0 ถูกไหมครับ 0 10 20 30 40 40 อยู่ตรงนี้ก็ขีดไว้นะครับ แล้วก็ลากเส้นเนาะ เส้นที่เราลากตรงนี้มันก็คือเส้นตรง MN ก็คือต้องมี M แล้วก็ต้องมี N นั่นแหละนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเห็นว่ามันง่ายเนาะ มันง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นจบไปแล้วนะครับกับแบบฝึกหัดที่ 5.10 นะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ถ้าเกิดชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้ข้างล่างนะครับ หรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรใหม่ๆก็บอกว่าในช่องคอมเมนต์ข้างล่างได้เหมือนกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย
หลังจากที่นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอของ Drop by Center ที่มาช่วยเสริมความรู้ให้กับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทางเราก็ขอขอบคุณวิดีโอของ Drop by Center เป็นอย่างยิ่ง ซึ่งถ้านักเรียนคนใดมีความสนใจเพิ่มเติม คุณครูก็ได้แนบเว็บไซต์ด้านล่างให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ สรุปเนื้อหาในเรื่องการสร้างเส้นตรงให้ขนานกับเส้นตรงที่กำหนดให้โดยใช้ความรู้เกี่ยวกับมุมแย้งนะคะ สามารถสร้างโดยใช้ความรู้เกี่ยวกับมุมแย้ง สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูก็ได้แนบเว็บไซต์ให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติม หากนักเรียนมีข้อสงสัยหรือยังไม่เข้าใจในเนื้อหาใดนะคะ ให้นักเรียนกลับไปย้อนดูคลิปได้อีกครั้ง สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนออนไลน์แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ